อีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง เราก็คงจะผ่านปี 2019 กันแล้ว แต่ก่อนจะก้าวเข้าสู่ปี 2020 อย่างเต็มตัว ทาง FaceAnime ก็ขอแนะนำอนิเมะทั้ง 10 เรื่อง ที่เราต่างเห็นสมควรแล้วว่าไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดในปี 2019 ขอย้ำว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่การแนะนำเท่านั้น เราคงไม่เจาะลึกถึงขั้นรีวิว ส่วนถ้าใครอยากดูรีวิวแล้วก็ เดี๋ยวจะมีคลิป FaceAnime Award ที่สรุปเนื้อหาอนิเมะของปี 2019 ตามมาแน่นอนครับ เพราะงั้นอดใจรอกันสักหน่อย เอาล่ะ ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
จะเป็นอย่างไรถ้าวันหนึ่ง น้องสาวของคุณกลายเป็นปีศาจและถูกระบุว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่ร่วมกับมนุษย์ไม่ได้ และสมควรต้องถูกกำจัดทิ้งให้เร็วที่สุด ถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไร นี่คือเรื่องราวคร่าวๆใน Kimetsu no Yaiba หรือในชื่อไทยดาบพิฆาตอสูรที่จะฉายในซีซั่นสปริงที่จะถึงนี้ แค่พล็อตเรื่องก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่า คือสตูดิโอที่ทำเรื่องนี้ นั่นก็คือสตูดิโอยักษ์ใหญ่อย่าง Ufotable ถ้าใครไม่ได้ลงลึกถึงงานเบื้องหลัง ก็อาจจะไม่รู้ว่ามันน่าว้าวตรงไหน ซึ่งสิ่งที่มันน่าว้าวก็คืองานแอคชั่นของสตูดิโอนี้ที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าขั้นเทพ พอๆกับสตูดิโอที่ทำเรื่อง Attack on Titan เห็นได้จากงานของสตูดิโอนี้ที่เคยทำเรื่อง Fate มาก่อน ไม่ว่าจะฉบับในโรง หรือฉบับอนิเมะทีวีซีรีส์ที่เป็นแบบตอนๆ ก็ยังคงเส้นคงวา มาตรฐานเดียวกันทั้งแบบในโรงและแบบเป็นตอนๆ และที่สำคัญ เราไม่ค่อยเห็นสตูดิโอยักษ์ใหญ่หยิบผลงานจากค่ายจำไปทำเป็นอนิเมะสักเท่าไหร่ แถมยังเป็นสตูดิโอที่เคยทำเรื่อง Fate มาก่อน บอกเลยว่างานนี้รอดูฉากต่อสู้มันๆ งานภาพผิวๆ มุมกล้องล้ำๆ กันได้เลย แค่คิดก็ว้าวแล้ว ผมอยากแนะนำอนิเมะหนึ่งเรื่อง โดยให้คุณมองลงไปที่เนื้อแท้ของมัน มากกว่าลายเส้นที่โมเอะ มองให้ลึกลงไปถึงแก่นที่แท้จริง คุณจะรู้ว่า The Promised Neverland คือผลงานที่น่าหลงไหลแค่ไหน ถ้าจะให้พูดเปรียบเทียบ The Promised Neverland ก็เหมือนกับกล่องสีดำหนึ่งกล่อง ที่วางซ้อนทับกล่องจากหลายๆ กล่อง อยู่ในกองที่เต็มไปด้วยกล่องอีกที แน่นอนว่ากล่องสีดำใบนี้ ภายนอกมันอาจจะดูไม่โดดเด่น ไม่เหมือนกับกล่องที่มีสีสันสะดุดตาเมื่อแรกเห็น และแน่นอนมันจะเป็นกล่องแรกที่ใครๆจะมองข้าม ถ้ามีกล่องใบใหญ่อยู่ด้านหน้า แต่ก็อย่าลืมไปสิว่ากล่องมันมีหน้าที่แค่บรรจุภัณฑ์หรือห่อสิ่งที่อยู่ด้านในเท่านั้น ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าสิ่งที่อยู่ด้านในกล่องจะถูกใจเสมอไป เพราะทางเดียวที่คุณจะรู้ก็คือต้องเปิดกล่องใบนั้น และตอนนี้ผมกำลังชักชวนให้คุณเปิดกล่องสีดำที่สลักชื่อว่า The Promised Neverland อยู่ The Promised Neverland คือผลงานที่ถูกดัดแปลงจากมังงะก่อนค่อยมาเป็นอนิเมะเคยถูกตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์ชูเอชะในปี 2016 และยังเคยถูกเสนอเข้าชิงรางวัลจนชนะการประกวดในสาขาการ์ตูนชายยอดเยี่ยมและยังติด1ใน 10 ท็อป 10 มังงะที่ขายดีที่สุดในครึ่งปีแรกของปี 2018 อีกด้วยจนถึงวันประกาศสร้างเป็นอนิเมะก็ได้ CloverWorks สตูดิโอย่อยของ A1 Picture ที่เคยมีผลงานอย่าง Persona 5 และ Darling in the Franxx นี่คือ1ใน 10 ความสำเร็จของเรื่องนี้ที่ยังถูกกล่าวถึงไม่หมด เพราะสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ไฮจริง ก็คือเนื้อเรื่องและการดำเนินเรื่องที่ชวนให้อ่านต่อแบบหยุดไม่ได้ โดยเรื่องราวกล่าวถึงบ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่ง ที่เปรียบเสมือนกับสวนสวรรค์ของเราเด็กกำพร้าเพราะมีทั้งแม่เลี้ยงผู้แสนใจดี และเป็นคนที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอ และเราเด็กๆก็อยู่กันอย่างฉันพี่น้อง หรือเปรียบเสมือนกับครอบครัวเดียวกัน แต่หารู้ไหมว่านี่คือฉากหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอันเสแสร้งของแม่เลี้ยงผู้แสนใจดีเพราะเนื้อแท้ของสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ต่างจากฟาร์มที่เอาไว้ขุนมนุษย์ เมื่อถึงเกณฑ์ที่เหมาะสม ก็ฆ่าทิ้งให้แก่พวกปีศาจกินเป็นอาหาร จนท้ายที่สุดเหล่าเด็กอัจฉริยะทั้ง3ก็ได้รู้เรื่องนี้เข้าโดยบังเอิญ จึงได้วางแผนหลบหนีพร้อมทั้งพี่น้องอีก 37 คน เมื่อโลกกลับสู่ยุคหินอีกครั้ง ตื่นตาตื่นใจกับคอนเซปต์ใหม่จากจัมป์เมื่อนำวิทยาศาสตร์กับการประดิษฐ์เข้ามารวมไว้ด้วยกัน ผสมธีมของยุคหิน จนเกิดเป็นผลงานอย่างเรื่อง Dr. Stone นี่คือผลงานที่กล่าวถึงเหตุการณ์ประหลาดที่ทำให้มนุษย์ทั้งโลกกลายเป็นหิน และโลกก็ได้ตกอยู่ในความเงียบสงัดหลังจากนั้น จนเวลาล่วงเลยผ่านมามากกว่า 3,000 ปี มนุษย์คู่หนึ่งที่เป็นหินมานานก็ได้ตื่นจากการพันธนาการ โดยพวกเขาได้กระเทาะหินออกมา นั่นก็คือเด็กหนุ่มที่ชื่อเซนคูผู้มีสมองเป็นเลิศ และไทจู ผู้มีพลังสุดแกร่ง ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในยุคที่ไร้ไฟฟ้า ไม่มีเทคโนโลยี เปรียบเสมือนเป็นยุคดึกดำบรรพ์ดีๆนี่เอง พวกเขาต้องเอาตัวรอด ในโลกที่เต็มไปด้วยหิน และสัตว์ป่าที่แสนอันตราย นี่คือแนว Survival ยุคหินที่รวมความเป็นวิทยาศาสตร์ และการประดิษฐ์สิ่งของเข้าไว้ด้วยกัน เราจะได้เห็นการเอาตัวรอด ในยุคที่ไร้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และการพยายามจะมีชีวิตรอดจากภัยอันตราย โดยการนำสิ่งของรอบตัวมาประดิษฐ์เพื่ออำนวยความสะดวกและเอาตัวรอด กับตัวเอกผู้เป็นอัจฉริยะทางสายวิทย์ ติดตามการเอาตัวรอด และหาสาเหตุของปรากฏการณ์ในครั้งนี้ได้แล้วในซีซั่นซัมเมอร์
第8特殊消防隊出動。
กลับมาผงาดอีกครั้งกับผลงานของอาจารย์โอคุโบะอาจารย์ผู้แต่งเรื่อง Soul Eater หลังจากที่ Soul Eater Not จบไป Fire Force ก็เป็นโปรเจกต์ถัดไปที่อาจารย์แกเขียนอยู่จนมาถึงตอนนี้ และในที่สุดผลงานเรื่องที่ 4 ของอาจารย์แกก็ถือกำเนิดเป็นอนิเมะสักที Fire Force ว่าด้วยปรากฏการณ์ประหลาดที่เปลี่ยนให้คนกลายเป็นปีศาจเพลิง ก่อความเดือดร้อน เผาอาคารบ้านเรือนจนวอดวาย ภายใต้เหตุการณ์ที่แสนจะวุ่นวายนี้ ก็ได้ถือกำเนิดหน่วยดับเพลิงพิเศษขึ้น ที่รับมือกับปัญหาด้านนี้โดยตรง นั่นก็คือ Fire Soldier ที่มีหน้าที่ปราบปีศาจเพลิงยับยั้งความเสียหาย โดยเรื่องราวจะโฟกัสไปที่ชิระ เด็กหนุ่มผู้ซึ่งมีความแค้นกับปรากฏการณ์ประหลาดนี้ บวกกับปมในวัยเด็กของเขาทำให้เขาอยากจะเข้าร่วมหน่วยดับเพลิงพิเศษ เพื่ออยากจะเป็นฮีโร่ และต้องการสืบคดีคนไฟลุกที่พรากคนในครอบครัวของเขาไป เรียกว่า Fire Force ของอาจารย์โอคุโบะก็ยังคงเสน่ห์ของอาจารย์แกไว้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการสอดแทรกเรื่องศาสนาหลักความเชื่อ นักบวชหญิง ทูตผีปีศาจ และสไตล์การแต่งเรื่องแบบเฉพาะที่ยากจะเลียนแบบ และรู้ได้ในทันทีว่าผลงานเรื่องนั้นๆ ต้องเป็นสไตล์ของอาจารย์แก หากชอบเรื่อง Soul Eater เป็นทุนเดิม Fire Force ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณน่าจะชอบ ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ว่ารักโรแมนติกเรื่องล่าสุดที่ดูคือเรื่องอะไร เพราะนานๆทีแม้แนวนี้ นับวันยิ่งหายากกว่าไอเทม rare แต่โชคดีที่ซีซั่น winter มีอยู่เรื่องหนึ่ง Kaguya-sama wa Kokurasetai เป็นผลงานแนวมังงะ love comedy ที่ถูกตีพิมพ์ในปี 2015 ก่อนย้ายค่ายมาลงในนิตยสารยังจำของชูเอชะ และได้ production เขาดีอย่าง A1 Picture มาคุมงานในการผลิต โดยเรื่องราวก็ถึงโรงเรียนชูจิ ที่ได้รวบรวมเหล่าเด็กหัวกะทิมาอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน แต่นั่นก็ไม่ใช่ใจความสำคัญของเรื่องนี้ เพราะความน่าสนใจก็คือ คณะกรรมการนักเรียนของโรงเรียนนี้ ที่มีคู่หนึ่งเหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยก นั่นก็คือคู่ของประธานนักเรียน และรองประธานนักเรียน ทั้งคู่ต่างก็แอบปิ๊งกันอยู่ แต่แม้จะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน และเข้ากันได้แทบทุกเรื่อง แต่ทว่าทั้งคู่ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันสักที เพราะความทะนงตนและหยิ่งในศักดิ์ศรีทำให้ทั้งคู่ไม่ซื่อตรงต่อความรู้สึกที่แท้จริงของตนเอง ปิดบังความรู้สึกและซ่อนมันไว้ จึงเกิดเป็นเกมความรักของทั้งคู่ขึ้นมา โดยมีเป้าหมายว่าทำให้อีกฝ่ายเป็นฝ่ายที่สารภาพรักก่อน เกมจิตวิทยาแห่งความรักจึงได้เริ่มต้นขึ้น หากยังฮาไม่พอกับความปั่นของโคโนซุบะก็มาฮาต่อกับแนวต่างโลกเรื่องใหม่อย่างโคโนยูชะที่จะทำให้คุณฮากากไปกับความขี้ระแวง level max ของพระเอกเรื่องนี้แถมมาพร้อมกับเทพธิดาผู้ไม่เอาไหนแล้วยังใช้การไม่ค่อยจะได้ เดี๋ยวนะมันคล้ายๆเหมือนใครบางคนเลยเนาะ ยังปั่นไม่พอใช่ไหมแค่โคโนซุบะก็ฮากันจนไม่รู้จะปวดท้องหรือปวดหัวดีนี่กะจะไม่ให้หยุดขำกันเลยละสิถึงได้ส่งเรื่องนี้มาทำเป็นเมะเมื่อลิสตาเทพธิดาผู้ไม่เอาไหนได้รับมอบหมายช่วยเหลือโลกในระดับ super hard mode เธอจึงได้เรียกชายหนุ่มจากต่างโลกมาจุติหวังจะให้เขาแก้ปัญหาให้เธอแม้ว่าจะอัญเชิญเซยะผู้กล้าซึ่งมี stat ระดับเทพได้สำเร็จแต่เขากลับคิดมากจนเกินเหตุสุดความเหลือเชื่ออาจจะเป็นเพราะนิสัยที่ไม่ประมาทต่อทุกอย่างหรืออาจจะเป็นเพราะเขาขี้ระแวงเกินเหตุกันแน่ก็ทำให้ผู้กล้าต่างโลกผู้นี้นั้นระวังตัวไปกับทุกเรื่องแม้จะออกไปทำภารกิจอย่างปราบ monster level 1เขาก็ต้องเอาชุดเกราะไปถึง3ชุดเผื่อไว้สำรองไม่เพียงแค่การสำรองข้าวของอันผิดปกติและมากเกินมนุษย์มนาแต่ยังระแวงระวังจนถึงขั้นฝึกฝนจนเก่งเกินคนและทุ่มเทกำลังเพื่อสู้กับสลาม monster แสนจะไม่มีพิษมีภัยการเดินทางของเขากับเทพธิดาผู้ใช้การไม่ค่อยจะได้ก็ได้เปิดฉากขึ้นแล้วพบกับความปั่นแบบนี้ความฮาแบบนี้ได้ในซีซั่นสุดท้ายของปี 2019 เมื่อฉากหน้าเขาคือพระเอกแสนธรรมดาตามเมฮาเลมทั่วไปและยังเป็นที่ปรึกษาด้านความรักของคนภายในโรงเรียนแต่แท้จริงแล้วมันคือแผนการที่วางไว้เพื่อให้เหล่าสาวสวยในโรงเรียนหันมาสนใจในตัวเขาไม่ว่าจะเพื่อนสมัยเด็กสุดน่ารักหรือรุ่นพี่ประธานนักเรียนสุดสวยแต่ทว่าพวกเธอกลับเข้าหาพระเอกไม่ใช่เพราะหลงเสน่ห์ในคราบพระเอกแสนดีแต่พวกเธอเข้าหาพระเอกเพียงเพราะต้องการปรึกษาด้านความรักและอยากให้ช่วยทำให้รักของพวกเธอสมหวังกับเพื่อนสนิทของเขาแต่เรื่องราวมันยังไม่จบและหมดเพียงแค่นี้เมื่อวันหนึ่งเกิดมีเด็กสาวหันมาสนใจเขาจริงๆแทนที่เขาจะดีใจที่มีคนมาหลงรักแต่มันผิดตรงที่สาวคนนั้นเป็นยายแว่นถัดเปียผู้มีนิสัยมืดมนแถมผิดสเปคอย่างแรงอุตส่าห์มีคนมาชอบทั้งทีทำไมต้องเป็นยายนี่ด้วยนะผลงานที่จะพาคุณไปพบกับความกระชุ่มกระชวยในแบบที่ฮาเลมมีแล้วเพลิดเพลินกับแนวโล้โรงเรียนสุด comedy ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมปักหมุดไว้ล่ะ แม้จะขึ้นพ.ศ.ใหม่แต่ก็ดูเหมือนว่าเมะแนวต่างโลกจะไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยหรือเลือนหายกันไปบ้างก็ต้องพูดว่านี่คือยุคของเมะแนวนี้จริงๆและก็ดูเหมือนว่ากว่าจะหมดยุคก็คงจะอีกนานแหละนะผู้ก้าวโลกผงาดตามชื่อไทยก็เป็นเมะแฟนตาซีแนวต่างโลกที่ dark อีกหนึ่งเรื่อง เดี๋ยว dark อีกแล้วเหรอทำไมช่วงนี้แฟนตาซีมัน dark กันจังโดยเริ่มต้นก็เหมือนกับทุกเรื่องคือมีตัวเอกที่หลุดเข้าไปต่างโลกด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างผมว่าตรงนี้ข้ามไปก็น่าจะได้ถ้าคุณลองมองลึกไปถึง detail คุณจะรู้ว่าเรื่องนี้มีวัตถุดิบเริ่มต้นที่เหมือนกับเจ้าอื่นมีการอ้างอิงระบบเกมมีค่าสถานะ HP มานา MP ก็ว่ากันไป ท่ามกลางคู่แข่งที่รายล้อมสิ่งที่ทำให้ผู้กล้าโลกผงาดนั้นผงาดได้จริงก็คงจะเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องและการดำเนินเรื่องที่ยกสังคมจริงๆมาสะท้อนโดยการให้ตัวเอกเรื่องนี้เรียนรู้ความยากลำบากของโลกยุคกลางที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการฆ่าหลอกลวงและหักหลังจนได้เปลี่ยนให้พระเอกเรื่องนี้เข้าสู่ dark side แม้แต่ผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเขาก็ยังมีชีวิตที่รันทดมาก่อนในโลกยุคกลางที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกิเลสและตัณหาแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังค่อนข้างเป็นโมเดลที่เหมือนกับเรื่องอื่นๆในแนวเดียวกัน เช่นพระเอกเทพอาวุธเทพนางเอกสวยแต่ถึงจะบ่นว่าเบื่อยังไงสุดท้ายผมก็ยังต้องดูอยู่ดีก็สุดแล้วแต่คุณแล้วกันว่าอยากจะปักหมุดดูเรื่องนี้ไหม ก็คงจะไม่บ่อยมากนักที่จะมีการ์ตูนเกี่ยวกับตำนานนักรบแถบยุโรปทางเหนือที่เราคุ้นเคยหรือเรียกกันว่าไวกิ้งแต่ส่วนมากไวกิ้งที่เราเห็นในโลกของแอนิเมะไม่เป็นตัวละครประกอบก็เป็นชื่อที่ถูกกล่าวถึงแต่ Vinland Saga จะขยายความโลกของไวกิ้งในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน Vinland Saga เริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงคริสตศักราชที่ 11 ในทวีปยุโรปในยุคที่ไวกิ้งส่วนมากมีชื่อเสียงในฐานะตระกูลที่แข็งแกร่งกระหายความรุนแรงและออกอาละวาดไปทั่วเรื่องราวจะโฟกัสไปที่ทอร์ฟินเด็กหนุ่มผู้ซึ่งเป็นบุตรของชาวไวกิ้งผู้ยิ่งใหญ่จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อของทอร์ฟินยอมแลกชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือทอร์ฟินและคนในหมู่บ้านจากการถูกฆ่าของกลุ่มอาเชรัตเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนให้ทอร์ฟินใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยไฟแค้นและตั้งความหวังไว้สักวันเขาจะล้างแค้นให้กับคนที่ฆ่าพ่อของเขาให้จงได้ต้องขอบอกกันเลยว่าผลงานเรื่องนี้ถึงเลือดถึงเนื้อมากๆในแบบโทนโหดดิบจนบางคนเอาไปเปรียบเทียบกับเบอร์เซิร์กเลยก็ว่าได้ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนชอบอนิเมะเน้นเนื้อเรื่องเป็นหลักโทนเรื่องที่เต็มไปด้วยความดิบเถื่อน Vinland Saga ก็เป็นอีกหนึ่งในผลงานที่คุณไม่ควรพลาดในซีซั่นซัมเมอร์ ถ้าคุณคิดว่าหลายเรื่องในซีซั่นหน้ามันหนักเกินไป มีแต่แนวแอคชั่นไม่ก็แนวชวนปวดหัวให้ดู อยากหายาใจเอาไว้ healing กันสักหน่อย ก็ขอให้สนุกกับเซวายากิ เทพจิ้งจอกสุดน่ารัก พร้อมกับหูสัตว์สุดน่าจับ ที่จะทำให้คุณผ่อนคลาย เพราะเธอจะมาปฏิบัติรับใช้ จนกว่าคุณจะหัวเราะไปกับเรื่องราวสุดอลเวงของเธอ เรื่องราวกล่าวถึงนาคาโนะชายวัยทำงานที่ต้องเผชิญหน้ากับงานหนักแทบทุกวัน จนวันหนึ่งเทพจิ้งจอกอายุ 800 ปี ขอย้ำว่า 800 ปีนะ ก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเขา พร้อมกับเสนอว่าจะดูแลปฏิบัติเป็นอย่างดี ซึ่งเธอต้องการช่วยเหลือคนที่มีจิตใจดี แต่กำลังมีสภาพมืดมนและท้อแท้ในชีวิต ด้วยการเยียวยาจิตใจมนุษย์ นี่คือผลงานสุด comedy ที่จะทำให้คุณไม่ต้องคิดอะไร ปลดปล่อยเรื่องราวความทุกข์ไปกับเธอในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในซีซั่นสปริงที่จะมาถึงนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 10 เรื่องที่ผมหยิบมาแนะนำ หวังว่าจะมีเรื่องที่ถูกใจไม่มากก็น้อยแหละนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาตลอด นี่ก็ครบรอบปีที่ 5 ของ FaceAnime อย่างเป็นทางการแล้ว ผมคงไม่มีอะไรจะให้ นอกจากคำว่าขอบคุณครับ และผมก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่เป็นปีหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ